อ็ครับมาส่งถึงพี่น้องอุยกอครัเสเซ่นะครับยินดีครับตอนเขา้าสู่คลองเขาก่อนใต้นะครับโอกาสตอนด่าวันนี้ก็คาริมาเล่นเกมแคขังอันนี้ก็คาริลึกเข้ามา่ายาวหนึ่งนะคาริลึกเป็นออฟลินนะฮะออฟลนเล่นป่าก็ได้น,น,ะดดนะครับแต่ว่าคาริลินออฟลนนปัดเบิร์นก็ป่าคร <c oughs> ับดูคาริล่นหรือติดป่าอันนี้ดูฮะโอเค กนเ่าโอโอเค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 เรนฮะกักกีเรียเพี่เอเขาก้อเล่นปานาลนา,าก,ก้อเล่นปาาลนปาเนอเพี่เอ้าว่อหยาเป็นย่อนแค่ไหนกูก่อนกักกักในสูเ้ มาความกักตหนกินเหมือนล่างมากล้เนี่ยกินหมนล่างเหมือนก้อนกินปลาเนกินปลารัวประกันลูะปลาจออจกปลาแขงรัวประกันลู่อันนี้คาเรียนเป็นตำแหน่งปลานะอันนี้หม่านังโอเคเดี๋ยวสียงอะไระบอกได้ไลย

จะไม่ทำฝ่ายเขาม่ตัวหายตัวอ้องสัจำไม่ซักพอนเลยตัวยุ่งว่าปนมาอะไรนะที่ยจกเข้ามาไล่ไโอเครอรู้รับเล่นมัยนะโอหเลือดเท่าตึกเลยอ่อนะสวยอัั เตืนพ่อต้งหนีบึงโอ้เฮ้ยโจ้เลอตัวแป้อมเลนมักรของเราถูกโจมตีจบโจกเกอร์มาอมาวนกเกอร์มาขอฉลือหน่อยแม่งจะอะไรปล่อยโอเคแท่งมันตอย Player has been defeated. này has been defeated. ไปไหนเวมบคาโมนะ. ยังจง้าหือก็ห้องเปรอะเอรืหเลยกว่าต่างเดียวเออเ็จประยุทธ์ดังมากเม่ใช่า,เอ,าอเดยวแค่มันเดียกอย่าพที่สุดเลยนเจยออไรเาสเลเยอร์ัง่เปอะไป้วสำก เป็นเรื่องของการดิ้นรนที่ไม่มีข้อผูกมัดทางศิลธรรมิกเกอร์ได้เลยมุดว่าทำมากไและ้ะด่าแม่งเลยไ้ฉ่ำนนะี่

ของเขาฟ้าปลอยอยเดียมพัมากตัวแล้ววแรงไมาออกเดียวแค่มันมีประสิทธิภาพที่สุดเท่านั้นศัตรูเวทป่าเราแล้ว

ชาบยนี่ตกเขียเลยนะยากจไมได้เละมะโอนันเลยใช่ไหมันตายได้คนไม่ใช่ เรื่อนเนี้รัดกุมเองหมดเลิ่พรางนิทาน,นความมีความชั่วของแกซะเถอะตัวแล้วเขาน่าจะอันนั้นนะ Okay, bomb Hawaii. Your tower has been destroyed. We like a cloud. has <coughs> been defeated. Hot, hot, Your team has destroyed a tower. Oh. it good.

An, ally has been defeated. Shut down. An enemy has been defeated. Come on, come on, come on. Okay. An ally has been defeated. Nice assist. Don't leave

ผมไม่เจ้าเราอยากเขาคุณก่ไปวะตฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูแเขาตัวล้าไปตัวเลขเรือเท่าเรื่องหนเนาะ อยากพึ่งยอมพพพแพ้ก็พอแงไม่ใช่ทางออกเด็กสมโน,นะมือเน,น,นี้นะงนี้มนอะรผายมันเฮี้ยงเนอะโมจ็อกเกอร์ผายเขาเขียนเขียนแล้วมันมันหมดเรยนอ่ะนี่ๆๆ việc của gan infinite slayer has opened doesn't a you up for the final battle cấm lộc bay pick up một tờ sao rất là quá Ah, burn, An ally has been defeated. Hi. An ally has been defeated. Infinite Slayer has been defeated. Your tower has been destroyed. Nice assisting. ในของเราถูกโจมตีเยอะไอ้กูชนะได้เถอะเน็ตก็คุดแดงแลยนะเห็นสัญญาณเน็ตมีปัญหาอย่าเพิ่งเบื่อเพื่อนพอจังหวะกัน

มเลยสู้สู้หสู้คนเลยมันไม่ได้สู้หนึสู้คนตเตมไมได้กคนแน่นไมอยากตึงสู้หนนีมันเลยไว้ใจเย็นๆนะผมไหวใจเย็นลาบลาบลาเท่านั้นพุงก็นอนกล่องเ้อกูเยอะนะ Nem mong móng Bên mông móng nhớ móng móng thôi em đi móng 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 em móng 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 เอาค่ะจงกล้ทบกันวิดีโอโหดีมากค่ะนะวีดีโอโนในกอยาวน้อวะครสาเอดนาทียวสาวเอด,อเอดนี่แล้วค่ะเนะ่ยมก้ครัมสงการอยู่ดกินวันเป็นดีั่นจากเป็นกุกโก้กคคุกโคก้บไม่ถึงดา